เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ก็ มาให้มันหมดเวรหมดกรรมไปเลยมา แต่มันรู้ๆกันไป นะครับ ก็มาให้มันหมดเวรหมดกรรมกันไปในคราวนี้นะนะเออ มันค้างคาใจผม นะครับ ไปเอายัง <laughs> โอเคครับอ่าเริ่มกันเลย อ่ารอดแล้วเว้ยอ่ะไม่น่ามงเลยเนี่ยจริง จุดจุดนี้ไปได้อย่าง งดงาม เฮ้ยผมว่านะไม่รู้เมื่อไหร่มันจะผ่านนะครับ เฮ้ย เล่นก็ไม่เหมือนเขา อุ๊ยไป โอเค ฮะ โอเค ขนลุกเลย <laughs> รู้สึกเสียวเฮ้ยเกือบไปแล้วไป เฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหไปไปไป ดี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 อืม เฮ้ย พระเจ้า ไปแล้ว ดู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 จ้า ไป เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ อ๋อ ไอ้อ๋อเอาแล้วเอาแล้ว ไอ้ เอ้ยยอ เฮ้ยโอ้โห มองไงครับ มองไงครับ มองไงครับเอาไงดีไปไปโอ้โห มันล่วงด้วยความเร็วสูง มันมาเป็นจรวดเลย มันติดจรวดไง ไปทางด่วนเหรอฮะ เฮ้ย ปะทะ อืมอ่า มาแล้วไปดิไอ้ไอ้ ไอ้หยอ เฮ้ยไอ้บ้า ไม่คิดจะให้ผ่านเลยหรือไง ปิดปิดเฮ้ยดอกแดกดอกแดกไอ้ยาไป ไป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 เออ ไม่รอด เอาหนึ่งสองสาม โอ้เสียงเพลงเงียบเลยโอ้ไม่มันเลย เฮ้ยโอ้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  ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ ตืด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  โอ้โอ้โอ้รถยังไงรถได้ โอ้ยตายตายตาย เฮ้ย ไปแบบชายชาติทหาร ไอ้ยา ไอ้ยา ไปแล้วโอ้โหจุดจุดนี้อะ เฮ้ย เก็บก็ไม่ได้ เฮ้ยโอ้เสียวเสียวเสียว สีที่เขาว่ากันว่ามันจะตกลงไปไอ้บ้าไม่ได้อยากจะกัก ปะโถย อือหือ ไปแล้วไปแล้วไปไป เหยียบ เฮ้ยไม่ พวกมึงเป็นอะไรอีกเนี่ยกดก็ไม่อยากกระโดดให้กู test ก่อน test ก่อนอ่ะหนึ่งอ่ะสองอ่ะสามโอเค ไป เดี๋ยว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  เฮ้ย รอเข้าไปก่อน โอเค ตึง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  ตึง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 อ่า ลืมอ่ะว่ามันมีตรงนี้เฮ้ยโอ้โหอีกนิดเดียว ไอ้หยาไอ้เยอะไอ้เยอะไปแล้วไปแล้วเฮ้ยไหนๆก็ไม่มีเสียงแล้วไปอุ้ย ลดแล้ว อุตส่าห์ตอนแล้วอ่ะไม่น่าเลย ไอ้ยะ เหมือนเฮ้ย แมวตัวเมียมีเต้านมด้วย เอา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 เกือบไป เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้ โอ้โอ้ เฮ้ยโอ้โห โอ้โหตรงนี้รอดได้ไงครับ เฮ้ยโอ้ไอ้บ้า ไป ตื้อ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  มันมันดีจริงๆเลยนะครับอุ้ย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 จ่อเฮ้ยอย่าหัวโขกหนึ่งทีหัวโขกสองที ตรงนี้มันมีใช่ไหมมันมีใช่ไหมโอ้เฮ้ยโอ้โหมีก๊อกสองด้วย นะเฮ้ยอันนี้อะไรอุ้ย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 ตกด้วยความเร็วสูง มาเป็นจรวด ตรงนี้อะไรครับ อันแน่ โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้โถ่ ไอ้บ้า มันมาเป็นคอมโบ เอ้ยไม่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  ไม่ผ่านไม่เลิกไม่ผ่านไม่เลิกไปโอ้ยรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว อืมเฮ้ยเกือบไปโอ้โหมาแล้วอืม หมดยังโอ้ยังมีอีก เฮ้ย โอ้ มันเด้งได้ด้วย เฮ้ย ปิดปิด โถ่เอ้ย ไอ้บ้าอ้า ไม่มันไม่เหยียบให้กูล่ะ เอ้ย ไป ไป ชัยชนะอยู่ข้างหน้าเราแล้วไปไป ฮ่า Let's go Let's go ไปแล้วโอ้โหจุดๆนี้ มันเป็นคน ฮ่า What did do you that ตืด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  เฮ้ย ตืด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  ต้องไป ไปพิชิตมันให้ได้เฮ้ยไอ้บ้า ปุ่มมันโดด <laughs> มันไม่โดดให้ผมอะ ไอ้ยา ไม่มีเสียงแล้วช่างมัน ไป อ๋อตรงนี้มีอ๋อตรงนี้มีเมฆเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหอื้อหือมาแล้วมาแล้วเฮ้ย ไอ้ยาตรงนี้มีไอ้นั่นใช่ไหมที่มันจะล่วงมาใส่หัวเราเกิดการรัฐประหารเกิดขึ้นโอ้ อ่าโอ้ยตรงนี้ตัวนี้อย่าไปเหยียบนะมันเด้งเราได้เด้งแล้วก็กระเด็นเลย ตรงนี้มันตรงนี้มัน ตรงนี้มัน <laughs> ตรงนี้ มองนี่อุ้ย โอ้โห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 เสียวเสียวเสียว ตรงนี้มันเขาว่ากันว่ามันจะมี มันไม่น่าจะแบบง่ายๆครับอุ้ย อ้า ไอ้ป่าพยูน ได้โปรดไว้ชีวิตข้าน้อยด้วยเถิด เจ้าบังอาจนะ ที่ทำให้ข้าตายแล้วตายเล่าอ้า อี ตายแล้วมันเลยจะผ่านเนี่ย ผ่านไม่เลิกเอาดิ ไม่ผ่านไม่เลิกเอาดิเอาดิ ไป เฮ้ยเฮ้ยรอดแล้ว ไม่ไม่ผ่านไม่เลิกเอาดิ ผ่านไม่เลิกอ่ะไม่ผ่านไม่เลิกอ่ะเอาดิเอา ผ่านไม่เลิกอ่ะเอาเอาเอาดิเอาดิมามามา มา ไม่ผ่านไม่หรอกวี ไม่เอาเจ๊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 อย่าสับเซียนน่ะเดี๋ยวตาย เฮ้ยโอ้ ให้กูบนเลยไหม จุดธูปสักสามดอกเลยไหมฮะ ฮะ ฮะต้องการอะไรจากกู นะเจ้าต้องการอะไรจากข้าหรือ ฮะเจ้าถึงไม่ข้าผ่านไปได้ง่ายๆ มาลงมาเอาดิเอาดิ เจ้าทำไมเจ้าถึงทำกับข้าอย่างนี้ทำไมเจ้าถึงไม่ข้าผ่านไป โอ้สับเสียนเลย เนี่ยล่วงเลยทีเนี้ย อุ้ยโอ้โอ้โอ้ เล่นได้เล่นไปเล่นได้เล่นไป เดี๋ยวคืนบ้าง อย่าอย่า อย่าอย่าอย่าให้เอาคืนอย่า อ่าอย่าอย่าหาว่าไม่เตือนนะอย่าหาว่าไม่เตือนอย่าอย่า อย่านะอย่านะอย่าหาว่าไม่เตือน อย่าโอ้ลืมไปตรงนี้มันจะมีอะไรร่วงลงมานี่นานั่นน่ะแน่ไม่ได้กินหรอก อย่าหาว่าไม่เตือน อย่าอย่าหาว่าไม่เตือนนะ ต้องให้นี่มันไปก่อนครับไม่งั้นผมตายอย่างเขียนแน่ๆเลย ไอ้บ้า มาทำไมสองตัว รีบๆใส่หัวออกไปข้าพเจ้าจะได้ไปสักที นี่ในที่สุดเราก็รอดพ้นจาก ความชั่วร้าย เอ้ย ไม่ใช่กูผ่านตรงนี้ไปก่อนไม่ได้หรือไงอะฮะ ขอละผ่านโอเค อีกทางหน่อยครับบินปีนรถมิสเตอร์แคทมาแล้ว มิสเตอร์แคทเหมียวเหมียวกำลังไปไอ้บ้า นิดเดียวก็เอา ปะโถเอ้ย อีปะโถปะโถ เสียงเพลงหายไปแล้ว ในนี้มันเก็บอะไรไม่ได้หรือไง รอดได้ไงเนี่ย เหลือเชื่อจริงๆ ไปดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยลืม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 หมูเกือบแล้วมึงกี้ โอ้ลืมได้ไงเนี่ยว่ามันจะมีรอยร่วงมาใส่เราด้วย ไปยา ตรงนี้ หนึ่งอันแล้วก็ข้างบนอีกหนึ่งอันแล้วก็จะมีปลาพยุนพุ่งออกมา ตรงนี้เราก็ต้องแบบว่า ดึมโอ้โห ผมมึงเป็นอะไรอีกวะ กดก็ไม่ค่อยอยากโดดเลย เฮ้ย ร้องไห้จริงๆอ่ะ เฮ้ยโถย โถย โถ อ่ะอ่ะ หมอดิไม่ผ่านไม่เลิกอะเอาดิ ไม่เลิกไม่เลิก อินได้เล่นไป มันเลยจะเลิก มันเลยจะเลิกแกล้งเรา ปล่อยให้เราผ่านไปเถอะ ผีเดินสะดวกเคยสอง ไป ไป เฮ้ยยา มึงอีกแล้วเหรออีกก้อนเมฆนี่ แบบเหมือนมีความสุขมากเลยทำให้เราได้พ่ายแพ้ ยิ้มปิ่นอย่างนะเห็นสักฟันเข่าจั๊วเลยทีเดียว ต้องพึ่งไอ้ตัวนี้ถึงเสียงเพลงจะดับก็ต้องขออภัย ว่าตรงนี้มันจะมีการรัฐประหารแบบคอมโบ ไอ้บ้าเข้าไปอย่างเยอะแล้วมันไม่ล่วง พอออกมามันเสือกล่วงใส่ปะโถ เอาเลย เอาเลย อยากอยากทำอะไรทำไปเลย อยากได้อะไรเอาไปให้หมด อยากได้อะไรไปให้หมดเลยเอาดี เอาดีเอาเอา เริ่มซีเรียล อาหารเช้า อืมอยากกินซีเรียลขึ้นมาแล้วสิ ไป ไอ้ยอ เฮ้ยเอ้ยยอรอดได้ไงอ่ะโอ้ไปแล้วเอ้ยจุดดีเย่ ตรงนี้มันจะมีอะไรร่วงมาใช่ไหมอันนั้นไงอันนั้นไงอ่า แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งอัน เออใช้ได้ เริ่มดีขึ้นเกินควบคุมนิ้วเริ่มเป็นแบบไปตามใจอย่างที่ขึ้นคิดไว้โอ้ นี่บ้าเอ้ย มาอย่างงี้ ตายสิครับไอ้รอดแล้วโอ้โห เฮ้ยขอธงที่สาม นี่เราเป็นพวกที่แบบว่าเกิดมาใน โอ้โอ้นี่มันสติ๊กอ้าว ให้เรามาเล่นอะไรกันเนี่ยอ๋อเล่น game ตัวต่อกันเลยครับ มันจะทำอะไรเราเหรอครับ ตึงตึงตึง ตึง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  อ๋ออ๋อ เฮ้ยว้าว มันจะให้กูเข้ามาทำมะเขืออะไรเนี่ย ปฏิแปะ เฮ้ย โอ้ แล้วกูจะผ่านยังไงล่ะเนี่ย เดี๋ยวนะมันจะ กว้างสักแค่ไหนโอ้โหทั้งแมปเลยเหรอ เอาไงล่ะทีเนี้ย ไอ้ยา เอ้าเอาดิไอ้เหยียบได้เหรอ โอเค ไป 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 ไปโอ้โหผ่านได้อย่างสวย ฮะ นี่ นี่ต้องมาเริ่มใหม่เหรอ อืม อย่างที่สามนี่เหยียบได้เอ้ย ได้ก็ผีดิ ไปเหรียญที่หนึ่งเอาเหรียญที่สองเหรียญที่สี่ เหรียญที่ห้าโอ้โห โอ้เหรียญที่ โอเค เอาเหรียญต่อไปเอาไป เฮ้ยโอ้โหรอด อืมเอาเอาท่อไหนดีครับ ท่านจะให้ advance ก็ขอท่อนี้แล้วกัน โอ้ what what ฮะ ฮะ ฮะฮะ ฮะมันมันลงได้ต้องลงตามไปเหรอเนี่ย ฮะโอ้ เป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะเย้พระอะ เดี๋ยวนะ ว้า อะไรของมัน เฮ้ย อ้าวไอ้บ้า เดี๋ยวเดี๋ยวนะมันมีทุกขั้นเลยเหรอ อ๋อ อ่าเสาหัก เอ้า เสาล้วนเอาไว้ โอ้ย ไอ้บ้า เดี๋ยวนะมันเดินทะลุ เอ้า เอ้า อย่าบอกนะว่าเริ่มใหม่ เอ้า เอ้า what what the เออ อ่ะอ่ะ Hey you what's up man เอายิงดิ ไอ้บ้า ใครจะไปเล่น เอาให้พี่คุณเล่นนะครับ ก็นะครับก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็หมดเวรหมดกรรมไปสำหรับ Cat Mario สี่ นะครับ ที่ผมแบบ ค้างคาใจตั้งแต่เมื่อเช้านะ ครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ ก็อาจจะเป็นอะไรสัก game หนึ่งเนี่ยแหละครับ ก็ไว้เจอกันครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณที่รับชมนะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ครับแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ปักตูดเลย